สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ ยูนิเทคพลังงานสำรองสู่อนาคตแบรนด์คุณภาพจากเซอร์คอนทางเลือกอย่างชาญฉลาด
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นครับ วันนี้วันพุธที่ 10 สิงหาคม 2565 อยู่กับเรา 3 คนครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
โค้ชอาร์ตทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
และการตัวหน้าล่าข่าวแมนยูครับ
วันนี้นะครับก็หัวข้อของเราเกี่ยวกับหนึ่งในศูนย์หน้าที่ก็ต้องบอกว่ามาประเดิมนะที่พรีเมียร์ลีกนี่เป็นซีซั่นแรกกับการย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ
ครับ ใช่
ครับ
อยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็คือเออร์ลิง เบราท์ ฮาลันด์ครับก็ถือว่าเริ่มต้นได้สวยนะอย่างที่เราทำหลังเกมกันแล้วก็หลายๆคนน่าจะได้ไปรับชมเกมรับชมไฮไลท์กันมาแล้ว
ใช่
ครับ
นะเริ่มต้นด้วยการทำไป2ประตูเป็นจุดโทษลูกหนึ่ง
ครับ
นะแล้วก็ลูกที่แบบหลุดเดี่ยวเข้าไปยิง
เอี้ยวตัวยิงใช่
อีกลูกหนึ่งวันนี้เราจะมาเจาะกันนะครับมาดูกันว่าความสามารถของฮาแลนด์เนี่ยมันช่วยให้แมนซิตี้มีความน่ากลัวแล้วตัวเขาเองเนี่ยนะเขาเป็นยังไงบ้าง
ใช่เปลี่ยนแปลง
อือฮึ
เดี๋ยวเรามาลงลึก
ซิตี้บ้างหรือเปล่า
ถูกต้องนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับเริ่มจากนี่ครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับ
ขวดนี้นะครับ
ว่าวันนี้ขอ เออร์ลิง
เออร์ลิงฮาลัน นี่ครับ
แถมมีแถมให้
แถมให้
ฝากด้วยนะแล้วก็นี่ครับอย่าลืม KBank จากธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจนะครับก็มีแอป K Plus สามารถดาวน์โหลดมาแล้วก็เปิดบัญชีธนาคารผ่านแอปได้โดยไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ
ครับ
แล้วก็ฝากเครื่องสำรองไฟเซอร์คอนครับกับ Unitech รุ่น HyperMax Gaming UPS ตัวเทพสำหรับคอเกมนะก็ป้องกันไฟดับไฟตกไฟเกินไฟกระชากนะครับได้แบบเต็มประสิทธิภาพเลยก็สามารถหาซื้อกันได้ครับที่ร้านค้าอิเล็กทรอนิกส์นะชั้นนำทั่วประเทศหรือว่าจะสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์ในทุกๆช่องทางก็ได้นะครับ Unitech The Power Backup to the Future ครับ
อืม ครับ
ครับผมวันนี้เราจะมาไล่เรียงเจาะเกี่ยวกับความยอดเยี่ยมของเขาที่เราเห็นในเกมแรกของพรีเมียร์ลีกแล้วก็ดูถึงความแตกต่าง ว่า แมนซิตี้มีความแตกต่างไปจากเดิมมากน้อยแค่ไหนหัวข้อแรก ฮาแลนด์นะครับเข้ามาทำให้มิติการเล่นของแมนซิตี้เนี่ย เล่นบอลหลังลายเพิ่มมิติตรงนี้เข้ามา
อือฮึ
ทำให้เล่นเกมโต้หรืออะไรก็ตามได้น่ากลัวยิ่งขึ้นนะครับ แน่นอนว่าถ้าเราย้อนกลับไปสัปดาห์ก่อนในเกม Community Shield โลกออนไลน์อาจจะเต็มไปด้วยการล้อยิงจ่อๆไม่เข้าหรืออะไรก็ตามแต่ว่าถ้า คนที่เขาวิเคราะห์บอลสื่อต่างประเทศที่เขาวิเคราะห์บอลกันเนี่ยเขาจะวิเคราะห์ไปถึง รายละเอียดที่มากกว่านั้น การมีส่วนร่วมกับเกม การหาช่อง การหาพื้นที่ การวิ่งสอดเข้าทำ ฮาแลนด์ทำได้ยอดเยี่ยมมากๆ ในเกมถัดมาก็คือเกมที่เจอกับเวสต์แฮมเป็นเกมแรกในพรีเมียร์ลีกนะครับ ประตูที่ฮาแลนด์ทำได้นะทั้ง 2 ลูกเนี่ยมันก่อเกิดมาจากจุดเริ่มต้นก็คือการวิ่งตัดหลังลายกองหลังนี่แหละ หรือว่าที่เขาเรียกว่า run in behind นะฮะ
ครับ
ครับ
ลูกเรียกจุดโทษก็ถือว่าเป็นการวิ่งหาพื้นที่แล้ววิ่งสอดแล้วให้เพื่อนแทงเข้าไปแล้วก็ไปเรียกจุดโทษด้วยตัวเองด้วยนะครับสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะถ้าใครได้ตามดูฮาแลนด์ที่ดอร์ทมุนด์สื่อต่างประเทศย้ำนะว่า 3 ปีที่อยู่กับดอร์ทมุนด์ยิงทุกรายการ 86 ประตูเนี่ย
ครับ
มีบอลลูกลักษณะเนี้ยเยอะนะครับนั่นแปลว่าเดิมทีแล้วแมนซิตี้อย่างที่เรารู้จักกันแมนซิตี้เป็นทีมเล่นยังไงฮะครองบอลบุกใส่คู่แข่ง
อืม
แต่ตอนนี้ option เพิ่มเติมแล้ว จังหวะที่ถ้ามีพื้นที่ด้านหลังแมนซิตี้ก็พร้อมแทงให้กับเดอบรอยน์ใช้ ความปีศาจของร่างกายเนี่ยทั้งความแข็งแกร่งความเร็ว วิ่งหนีกองหลังไปได้ เดี๋ยวเราจะมีภาพตัวอย่างให้ดูใน 2 ลูกแรกด้วยนะฮะ
นี่
ทั้ง 2 ลูกเลยนะฮะก็เกิดขึ้นจากความยอดเยี่ยมของเขา ทั้งความเร็วและความแข็งแกร่งการออกตัวการอะไรต่างๆ มันเป๊ะเหลือเกิน timing อะไรต่างๆนะ อย่างลูกเนี้ย เขาชมว่าฮาแลนด์เนี่ยไม่ใช่แค่การหาช่องดีเท่านั้น แต่เวลา sprint จาก เกียร์0ไปถึงเกียร์5
อืม
อืม
เขาสามารถโยกคันเร่งได้เร็วมากๆเราเห็นลูกนี้ทางดีนะ
ความเร่งดี
คนทางดีคนสอนดี แต่ว่าเราเห็นว่าจริงๆน้ำหนักมันก็จ่ายเผื่อไปแล้ว แต่ฮาแลนด์ครับดูภาพต่อมา วิ่งไป เราเห็นว่าก้าวยาวแล้ววิ่งไปถึงบอลก่อนผู้รักษาประตูได้อะ
ครับ
อืม
ตรงเนี้ย เห็นเลยว่าประโยชน์ที่ได้จากฮาแลนด์เนี่ยคืออันนี้อย่างแรกเลย
อืม
ดูลูกที่ 2 2-0 ครับ อันนี้ได้จุดโทษแล้วเขาก็ยิงเองใช่ไหม ลูกที่2เนี่ยพอมีพื้นที่เมื่อใดก็ตามถ้าคู่ต่อสู้ลอยสูงขึ้นมา ทีนี้แมนซิตี้มีตัวที่สามารถวิ่งตัดกองหลังได้แบบโคตรเทพแบบนี้แล้ว และมีตัวจ่ายอย่างเดอบรอยน์ด้วย เข้าขารู้ใจกันเลยแทงให้วิ่งคือเขาสื่อบทวิเคราะห์จาก
อืม
ทั้งเทเลกราฟแล้วก็สกายสปอร์ตบอกเหมือนกันเลยนะว่า เมื่อใดก็ตามถ้าฮาแลนด์ออกตัวไปแล้ว กองหลังยังไงโอกาสที่จะวิ่งไปตามทันก็ยาก ถึงต่อให้ทันสรีระของฮาแลนด์ก็สามารถบังบอลได้ด้วย
อืม
เอาลงยาก
มันแบบว่าถ้าคุณออกตัวแล้วแบบเขาแซงคุณไปแล้วคือตามไม่ได้แล้วนะฮะก็อย่างที่เห็นในลูกนี้
ครับ อืม
นะครับ ก็นี่คือสิ่งที่เขาทำครับเขาไม่ใช่กองหลังเขาไม่ใช่กองหน้าสไตล์แบบโอ้โหไปเลี้ยงหลบพิ้วอะ
ไม่ใช่
อืม
เราอย่าไปหวังอย่างนั้นจากฮาแลนด์แต่ฮาแลนด์เป็นกองหน้าแบบ ดิบ พุ่งเข้าหาพุ่งเข้าทำหาพื้นที่เก่ง รอจบสกอร์รอเพื่อนจ่าย killer pass รอเข้าทำเป็นสไตล์แบบนั้น เป็น speed แข็งแกร่งแบบนั้น เราต้องเข้าใจวิธีการเล่นของเขา แล้วก็เรื่องของ timing ของเขาไปมากๆ
ครับก็คือนอกจากเรื่องส่วนตัวที่มีความเร็วแข็งแกร่งเอาลงยากอีกอย่างหนึ่งก็คือความเข้าขารู้ใจกับเพื่อน
อืม อืม
ใช่
ในจังหวะการออกบอลทั้งกุนโดกันกับเดอบรอยน์ที่ทำให้เราเห็นแล้วในเกมแรก
ถูกต้อง
นะฮะโอ้ก็น่าจะเป็นการเพิ่มเติมมิติเกม บุกที่นอกจากจะเป็นส่วนที่ชอบขึงฝั่งตรงข้ามก็เล่นเคาน์เตอร์
อืม
ใช่
เล่นลูกหลังลายได้
ถ้า
เติมได้อีก
ดีขึ้น
เผลอถ้าคู่ต่อสู้เผลอขึ้นมา
แบบหนึ่ง คือผมว่ามันจะเป็นลักษณะที่ค่อนข้างแตกต่างกับระบบที่แมนซิตี้ของเป๊ปเคยใช้งานมาเพราะว่าเขาก่อนหน้านี้โอเคว่าเขามีกุนอาเกโร่แต่ว่าช่วงที่เป๊ปเข้ามากุนก็เริ่มแบบโรยลาไปแล้ว
อืม
อือฮึ
นะ speed ความเร็วเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับตอนวัย peak
ครับ
อืม
นะแล้วก็เปลี่ยนพอกุนไม่อยู่เนี่ยก็ ใช้พวกสเตอร์ลิงพวกเชซุสไปเล่นเป็นกองหน้าซึ่งมันก็ไม่ใช่ตัว striker
ใช่
ตัวจบสกอร์แท้ๆที่มีวิธีการเล่นในลักษณะเดียวกับฮาแลนด์
อ่า
ครับ
แต่เนี้ยเป๊ปก็ พอเดี๋ยวเราต้องดูระยะยาวนะแต่จุดเริ่มต้นมันก็ทำให้เห็นว่าระบบของเป๊ปมันก็ไม่ได้ว่ายึดติดจะต้องเป็นแบบเฉพาะพวกกองหน้ากึ่งปีกอย่างเดียว
อือฮึ
ใช่
กองหน้าแท้ๆก็สามารถเล่นได้
ครับ
ใช่
อืม
เหมือนปรับเอาฮาลันด์เนี่ยแหละในยุคของดอร์ทมุนด์มาใช้ที่นี่เหมือนกันเพราะว่า
อืม
อ่า
อยู่กับดอร์ทมุนด์นี่ก็สวนกลับกันยับเลยเกเร
ใช่
ใช่
โลตอนนั้นมีฮาคีมี่มีซานโชก็
ถูกต้อง
บุกกันสนุกมากนะครับเรื่องที่2ครับเรามาลองไปส่องสถิติของฮาแลนด์ในเกมแรกที่ยิง2ลูกนะครับทำให้เห็นภาพมากขึ้นด้วยตัวเลขด้วยเรื่องของสถิตินะครับเราจะเห็นที่สื่อวิเคราะห์ความโหดให้ฟังกันแล้วมาดูในเรื่องของที่เป็นภาพที่เห็นชัดเจนกันบ้างนะครับแม้ว่าฮาแลนด์จะอยู่ในสนามแค่78นาทีนะคืออยู่ไม่เต็มเกมนะครับแต่สถิติเกมรุกหลายๆด้านถือว่าดีมากๆถ้าเกิดเทียบกับผู้เล่นทุกคนในสนาม ทั้งเรื่องของจำนวนประตูที่ทำได้นะครับเนี่ยดูตามตารางไปเลย goal score หรือว่า ประตูที่เกิดขึ้น2ลูกก็คือแน่นอนอันดับ1 ของทีมในวันนั้นนะครับ
อืม
expected goal หรือว่าโอกาสทองที่ควรจะต้องเปลี่ยนเป็นประตู 1.52 ครั้งก็เป็นที่1ของเกมนั้นนะครับแล้วก็แปลงเป็น2ประตูอย่างที่เราเห็นกันนั่นแหละ ช็อตนะครับโอกาสการยิงก็คือ5ครั้งอันดับ1นี่หาพื้นที่หาโอกาสยิงได้ดีมากๆ Shots on target ยิงตรงกรอบ2ครั้งอันดับ1เหมือนกันแล้วก็เรื่องของการจับบอลในพื้นที่กรอบเขตโทษฝั่งตรงข้าม10ครั้งโอ้โหนี่คือหาพื้นที่จมูกไวมากๆนะครับอันดับ1ทั้งหมดเท่าที่เราพูดมาในส่วนของเกมบุกนี่คือ
อืม
อืม
Impact ที่ฮาแลนด์ทำให้กับซิตี้ในเกมนั้นเราชนะมา
ครับ
2-0
เราดู heat map ด้วยเราก็จะเห็นนะว่าแก แดงเข้มเลยในกรอบเขตโทษเยื้องซ้ายนิดนึงแสดงว่าแกมีส่วนกับการเข้าไป
ใช่
ป่วนหาพื้นที่ในกรอบเขตโทษเยอะมาก
เยอะโอ้โหโหดครับ
อืม
นะครับ
ผม
เป็นการเติมแบบอีกหนึ่งมิตินะเข้าไปเหมือนติดอาวุธ <laughs> จากเดิมที่เป็นแบบรถถังที่พร้อมทำลายคู่แข่งอยู่แล้วอันนี้คือรถถังแบบติดจรวดเข้าไป
อืมอืม ครับ
ใช่
ทีนี้ครับแม้ว่าตัวของฮาลันด์เนี่ยจะไม่ใช่แบบกองหน้าสไตล์ที่ต้องได้รับบอลเยอะๆหรือว่าเป็นตัวพักบอลแต่ทุกๆ ครั้งที่บอลไปถึงตัวเขาเขาสามารถสร้างประโยชน์หรือว่าเล่นเชื่อมกับเพื่อนได้
อืม
ตรงจุดนี้นะครับข้อหนึ่งของบทวิเคราะห์เนี่ยเขาก็บอกว่าฮาลันด์เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องได้บอลเยอะเพราะว่าการเคลื่อนที่จู่โจมจบสกอร์ของตัวเขาทำได้ยอดเยี่ยมมากๆแต่นั่นก็ไม่ได้แปลว่าการสัมผัสบอลหรือว่าโอกาสในการผ่านบอลอันน้อยนิดของเขาเนี่ยจะไม่มีประโยชน์
อืม
เกมกับเวสต์แฮมครับผ่านบอล 23 ครั้ง สำเร็จ 21 ครั้งคิดเป็น 91% แล้วก็มีจังหวะที่เล่นแบบหันหลัง นะให้ปากประตูเนี่ยคอยพักบอลส่งต่อให้กับเพื่อนด้วย
คือไม่ใช่ว่าจะวิ่งสอดเข้าทำอย่างเดียวมีช็อตที่ก็หันหลังพิงคู่แข่งแล้วก็เล่นเชือกกับเพื่อนก็มี
ใช
ค่รับ
มีการจ่ายออกหรือบางทีเพื่อนจ่ายให้ไปต่อไม่ได้ก็จ่ายกลับมาทำทางให้กับเพื่อนอีกทีหนึ่งนะครับมีช็อตที่ยกตัวอย่างช่วงครึ่งหลัง
ใช่ นี่
อันนี้เราจะเห็นภาพว่าเขาก็มีส่วนกับการทำชิ่งกับแจ็คกรีลิชนะเกือบจะมีโอกาสสร้างแอสซิสต์ด้วยถ้าเกิดว่าดีแคนไลซ์ไม่ไปตัดบอลก่อนที่จะไปถึงกรีลิชเผลอๆหลุดเข้าไปยิงละ
ใช่เล่นบอลจังหวะเดียวลูกนี้มารอในพื้นที่หน้ากรอบ
โอ้
เร็วมากนะพอบอลจ่ายมาปุ๊บแล้วออกต่อให้กับเพื่อนเลย
รับ ใช่ออกต่อแทงทะลุเลยแต่ว่าดิแคลไลท์ยังจมูกไวไง
อันนี้ต้องชมดีแคนไลซ์ด้วย
ใช่ยังแบบยังตามไปคือถ้าเผลอนิดเดียวเนี่ยลูกนี้กิริตอาจจะหลุดแล้วก็มีลุ้นยิงเลย
ถูกต้องคือจุดที่ผมชอบมากที่สุดนะเกี่ยวกับ ฮาลันด์เนี่ยคือผมว่าพอจังหวะเวลาเพื่อนส่งต่อมาแล้วเขาจ่ายกลับไปให้เพื่อน
อืม
เขาจะหันหลังแล้ววิ่งเลยโดย
อืม
ใช่
ทันที
ใช่
นี่คือผมว่าเป็นจุดเด่นของกองหน้าในลักษณะแบบนี้นะ คือพอรับบอลเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณรู้หน้าที่ของตัวเองว่า
ให้เพื่อน
คุณต้องเอาตัวตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษให้เร็วที่สุด
อย่างที่บอกเขาไม่ใช่พวกว่าจะมาเก็บบอลไว้กับตัวแล้วก็กูจะเลี้ยงดุยๆเขาไปยิงแต่ว่าเขาให้ปุ๊บฝากเพื่อนแล้วตัวเองไปในพื้นที่
ไม่ใช่ ใช่ไปเลยวิ่งทะลุไปเลยอย่างไอ้ลูกที่จริงๆเรียกจุดโทษอ่ะมันก็จะมีช็อตที่ต่อบอลกับเพื่อนแบบเนี้ย
ใช่
ครับ
แล้วพอเพื่อนกำลังจะแทงเขาเห็นช่องแล้วเขาวิ่งทะลุไปเลยนะ
ใช่
โดยที่เขาไม่รู้หรอกว่าเพื่อนจะจ่ายมาช่องไหนแต่ตัวเองอ่ะไปก่อนแล้ว
เซนไปก่อนแล้ว
อันนี้คือแบบกองหน้าธรรมชาติจริงๆ
ดีมาก
ครับผม ข้อที่4ครับสื่อบอกว่าฮาแลนด์เนี่ยเปลี่ยนวิธีการยืนของแมนซิตี้เหมือนกันนะการมาของฮาแลนด์เนี่ยทำให้แมนซิตี้ต้องเปลี่ยนวิธีการยืนเพื่อให้มันสอดคล้องเหมาะสมกับฮาแลนด์ด้วย
อืม
เราไปลองดูภาพตัวอย่างการยืนนะครับภาพแรกที่เราเปิดขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นมานะนี่ เราจะเห็นเบอร์9เห็นไหมยืนเดี่ยวๆตรงกลางแล้วก็จะมีเบอร์17ก็คือเดอบอย
อืม
ก็เห็นว่าการยืนการขึ้นเกมเนี่ยของซีซั่นนี้ในเกมที่เจอกับเวสต์แฮมก็คือที่เพิ่งชนะมาเนี่ย มันมีการยืนแบบนั้นแหละฮะฮาแลนด์เล่นยืนเป็นค้ำหน้าตรงกลางคนเดียวแล้วก็จะมีเดอบอยที่ยืนต่ำเยื้องมานิดนึงเป็นกึ่งกึ่ง playmaker กึ่งกึ่งหน้าต่ำนะครับ ปีกสองข้างก็ฉีกออกไปแล้วก็วิงแบ็กสองข้างค่าเฉลี่ยในการยืนเนี่ย
โห
ขึ้นมาเป็นมิดฟิลด์เลยเบอร์7กับเบอร์2เห็นไหมฮะกานเซโลหุบเข้ามาแต่ยืนสูงนะ
หุบเข้ามาเลย ครับ
เห็นไหมก็จะเป็น shape แบบนี้2 3 4 1 อารมณ์แบบประมาณนี้นะครับหรือ2
อือฮึ
3 5 ก็แล้วแต่จะมองนะฮะ ซึ่งเป็น shape ที่ต้องมีคนไปเล่นกับฮาแลนด์มีคนใกล้คนหนึ่งก็คือเดอบอยไง
ครับ
อืม
ผมว่าเขาถูกออกแบบมาแล้วว่ามันจะต้องเล่นกับเดอบอยนะฮะ แล้วก็อีกภาพหนึ่งฮะ อันนี้ถ้าเปรียบเทียบกับปีที่แล้วเกมเมื่อเดือนพฤษภาคมในการที่เจอกับเวสต์แฮมเหมือนกัน แต่ตอนนั้นเนี่ยใช้เป็นกาเบรียลเชซุสยืนหน้ากับเนี่ยยืนหน้าเป็น
อ่า
false nine แต่ว่าสังเกตป่ะเบอร์ 17 กับเบอร์ 9 ถอยต่ำ
ครับ
เล่นเป็น false nine และปีกอ่ะอยู่สูงกว่าเห็นไหม
อืมให้ปีกยิง
เหมือนกับ false nine ไงถอยต่ำแล้วให้ปีกสอด แล้วก็วิงแบ็กฉีกออกข้าง วิธีการยืน set up เกมก็ต่างกันออกไปเล็กๆ น้อยๆแบบนี้แหละ
อืม
ในรายละเอียดข้างใน
ครับโอ้
นะครับ
ก็ตอบโจทย์แล้วแหละกองหน้าตัวเป้าที่ต้องการมาหลายปี ไม่ต้องใช้ false nine เหมือนเดิมแล้วคือ false nine ก็ดีนะไม่ใช่ไม่ดีแต่พอมาเป็นอย่างเงี้ย ก็มีรูปแบบที่
ต่างออกไป
ต่างออกไปเลยอ่ะคือ
ใช่
ใช่
อีกแบบหนึ่งอ่ะ
แล้วอีกจริงๆอีกจุดหนึ่งอ่ะเราต้องชมนะผมว่า คนที่ต้องได้รับเครดิตในจุดนี้ด้วยอ่ะแล้วเราต้องดูยาวๆเผลอๆฤดูกาลนี้เขาอาจจะเป็นคู่ duo partner กันนั่นก็คือเดอบรอย
อ่าฮะ
ครับ
เพราะเดอบรอยเนี่ยเขาผ่านงานกับการเล่นแบบกับแนวรุกมาในทุกๆลักษณะแล้วนะแต่ว่าพอมาเจอกับฮาลันด์มันก็แทบจะไม่
ครับ
อืม
ต้องปรับเลยเขาก็รู้ว่าพอเจอกับกองหน้าที่วิ่งเร็วๆแบบนี้วิธีการจ่ายบอลของเขาจะต้องทำยังไงให้มันเหมาะกับศูนย์หน้าคนนั้น
ครับ อืม ครับ ผมว่าการเล่นแบบมีหน้าเป้าหรือ
อืม
false nine ต่างมีจุดเด่นของตัวเองนะจริงๆการเล่นแบบ
ใช่
false nine ข้อดีคือ ผมว่ามันครองบอลเหนียวนะเพราะตัวมันลงมันล้วงมันมีตัวมารับบอลเยอะ
น่า เยอะกว่า
แต่ถ้าคุณเล่นแบบหน้าเป้าบางทีคุณต้องทิ้งเขาไว้ข้างบนคนหนึ่ง
อืม
ก็จะการต่อบอลอาจจะเป็นคุณจะเสียผู้เล่นไปหนึ่งคนอะแต่
ใช่
ผมว่าการที่เป๊ปเลือกตัดสินใจแบบนี้เพราะคุณซื้อผู้เล่นระดับฮาแลนด์มา
มันต้องเป็นตัวจริงอ่ะ
คุณต้องเล่นแบบนี้คุณต้อง
เราต้องปรับวิธีให้เข้ากับเขาอ่ะ
เอาเล่นเพื่อใช้งานประโยชน์จากเขาให้สูงสุด
ถูกต้อง
นั่นแหละ
มีในโซเชียลเนี่ยนะ ฮาลันเขาก็ลงรูปนั่งดูเมนู อาหาร
เขาว่าไง
เนี่ยเป็นรูปแบบนั่งแอคท่าดูเมนูอาหาร
อ่า
แล้วก็เดอะบอยก็เข้ามาคอมเมนต์ให้ผมเอาออเดอร์ไปให้คุณแล้วผมช่วยเลือกให้คุณได้ไหม
อ๋อช่วยเสิร์ฟเลย
เออ
ช่วยหน่อยไหมแบบช่วยทั้งในสนามและนอกสนาม
แม่
เอาง่ายแบบมึงกินอย่างเดียวพอเดี๋ยวกูเสิร์ฟให้
โอ้โห นี่คือแบบเริ่มทำความแบบคุ้นชินซึ่งกันและกันโอ้โห
ครับ ใช่
ครับ
ผมกลัวแบบเขาจะเข้าขากันมากกว่านี้เหลือเกิน
โอ้นี่เพิ่งเริ่มต้นนะ
คุณ ไม่ต้องกลัวครับให้พวกผมกลัวเถอะอยู่ลีกเดียวกันเนี่ย
เออ เออหรือว่าคุณจะเจอเลยไหม
นี่เดี๋ยวผมมีเกมไอ้ฟุตบอลนัดพิเศษ
อ๋อเหรอ
ไม่
นี่ปลายเดือนสิงหาคมเนี่ยผมต้องเจอกับซิตี้
ไม่แชมเปี้ยนลีกเนี่ยเจอเลยดิ
โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มันเจอได้เนี่ยคุณโถสองครับแมนซิตี้โถหนึ่งอ่ะเฮ้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไปเจอทีมอื่นนี่อ่ะ
อะไรวะ
ทำไมปฏิเสธเร็วจัง
นะครับจริงๆอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจผมดูในแผนการยืน set up ของซิตี้การหุบเข้ามาของแบ็คสองฝั่งนี้ผมว่าน่าจะบอกถึงการเสริมทัพของซิตี้ได้หลายๆอย่างเนาะว่าทำไมถึงมีข่าวกับคูคูเรย่ามีข่าวกับเซคิโอโกเมสมีข่าวกับพวกเดสตินีอูโดกี้ก็มีข่าวต้องการคนที่แบบเล่นเกมรุกดีๆนะครับก็จะเป็นรูปแบบใหม่ของซิตี้ที่น่าจะทำให้แฟนบอลได้ตื่นเต้นและก็สนุกกันมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะปิดท้ายกันคราวนี้มาดูความคิดเห็นของกูรูฟุตบอลกันบ้าง
อืม อืม ครับ
สองคนนี้นะครับแม่มาจากทีมคู่อริร่วมเมืองรอยคีนแล้วก็แกรี่เนวิลนะครับก็ต่างก็ชมว่าฮาแลนด์เนี่ยเป็นนักเตะปีศาจที่ครบเครื่องเกินนะครับแล้วก็อาจจะยิงได้แตะหลัก40 ลูกก็เป็นไปได้
โอ้โห
ถ้าเกิดยังสามารถยึดฟอร์มที่ทำได้ในเกมแรกนะครับเริ่มต้นที่เนวิลก่อนนะครับบอกว่ามีผู้เล่นไม่กี่คนที่เราจะเห็นว่ามีครบทุกอย่างจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสรีระ physical กายภาพความแข็งแกร่งการจบสกอร์ความเข้าใจเกมการตัดสินใจในช่วงเวลาสำคัญคุณอาจจะเคยเจอมาแล้วนักเตะประเภทนี้โหที่เขาว่ามาเนี่ยเป็น world class ทั้งหมดนะครับซินดินซีดานหรือว่าโรนัลโด R9 ที่ในฐานะกองหลังเนี่ยเวลาคุณดวลด้วยมันรู้สึกว่าไม่ไหวนี่ไงสู้ไม่ได้นะครับบางครั้งทำอะไรไม่พลาดนะแต่โดนพวกนี้กินหมดนะฮะก็สู้ไม่ได้จริงเหมือนฮาลันด์นั่นแหละเพราะว่าที่ทำตอนนี้คือแข็งแกร่งมากๆแล้วก็เร็วเกินกว่าที่กองหลังสักคนหนึ่งจะเอาอยู่อย่างที่คนแอกบอกถ้าออกตัวไปแล้วเนี่ย speed ปลายของเขาเนี่ยไม่มีทางตามทัน
บาง เขาบอกบางครั้งคุณก็ไม่ได้พลาดแต่แค่คุณแพ้เขาอะมันจะสู้ยังไงอะ
คุณก็แพ้ โดนบูลลี่นะฮะขณะที่รอยคีนอีกคนหนึ่งก็ชมฮาลันด์ด้วยนะครับว่าคุณภาพสุดยอดการวิ่งการเคลื่อนที่การหาโอกาสจบและเขาเป็นตัวยิงจุดโทษด้วยเนี่ยโอ้โหมันหมายความว่าเขามีโอกาสยิงนอกจาก
เออ
Open Play เนี่ยเพื่อนก็จะให้เขายิงจุดโทษมีโอกาสจะไปถึง 30-40 ประตูได้เลยนะฤดูกาลหนึ่งแต่สำคัญที่หลายๆคนก็กังวลต้องฟิตด้วยนะต้องไม่เจ็บด้วยนะถึงจะสามารถยืนระยะได้แบบนั้นนะครับที่สำคัญเขาเป็นนักเตะที่มีคุณภาพรอบตัวเพราะว่านักเตะซิตี้ก็สร้างมาหลายปีแล้วนะครับ ก็ขออวยพรให้กับกองหลังในลีกโชคดีแล้วกัน <laughs> รอยคีนบอกเอาไว้
เขาว่าไงนะ
นะก็ good luck defender อารมณ์ประมาณนั้นนะก็คือ
Good luck
defender เติม S ก็คือเจอกันนะ
เออโชคดีกองหลังหลายๆคน
ครับผม
ขอให้ปลอดภัยขอให้อยู่ดีมีแฮง
คือผมว่าคนที่จะแบบทันฮาแลนด์จริงๆมันต้อง เป็นตัวท็อปอะ แต่ถ้าแบบเป็นกองหลังเกรดแบบทีมกลางตารางทีมล่างๆอะมันจะมีโอกาสโดนฮาแลนด์กินได้
ใช่ก็ต้องเพื่อนเขาแหละ
คือ สมมุติว่าคุณแข็งแรงเท่าเขาแต่ความเร็วคุณแพ้
ก็ตามไม่ทัน
บางคนสมมุติว่าเป็นกองหลังบางคนคุณอาจจะเร็วพอๆกับฮาแลนด์ได้แต่ความแข็งแรงคุณอาจจะแพ้ แข็งแกร่งคุณอาจจะแพ้ฮาแลนด์ก็ได้
ก็ชนไม่ลงอีก
มันมีสักกี่คนนะ
ผมนึกออกกองหลังออกคนหนึ่งที่ต่อกรกับเขาได้แต่อยู่ทีมเดียวกัน <laughs> ลูเบน ดิอาส <laughs> ไม่ได้เจอกันอยู่แล้ว
ฟันไดไหวไหมฟันได
ก็เจอมาแต่จริงๆฟันไดก็พอเอาอยู่นะแต่ฟันไดบอกว่าขอไม่เจอมิโตวิชนะเพราะว่าถ้าเจอมิโตวิชเนี่ยไปเสียเหลี่ยม
พอได้ ตุกติกนะตุกติก
เฮ้ยแต่มิโตวิชมันเก่งขึ้นนะมัน
ฟูแลม
อ่า
เลี้ยงจี้ฟันไดเลย
ใช่
เออ
นะฟันไดก็จิ้มไปหนึ่งทีแล้วก็เสียจุดโทษ
เออ
แต่คำถามของเราใน รายการวันนี้ครับเราคิดว่าฮาลันด์เนี่ยตามที่อย่างรอยคีนบอกมามีโอกาสไหมยิงถึง40ประตูในฤดูกาลเดียว
ทุกรายการ
ทุกรายการ
คือพรีเมียร์ลีกเนี่ยผมให้มาตรฐานเอาไว้ที่20ลูกก่อนกับซีซั่นแรก ผมว่า20ลูก ทำได้แต่ไม่ง่าย
ไม่ง่ายหรอก
ไม่ง่ายต้องเหนื่อยเหนื่อยถึงจะทำได้
อืม
แล้วถ้าทุกรายการ40ลูกเนี่ย โอ้โหผมว่ายากว่ะ
มันต้อง perfect มากเลยนะ
ซาร่าเคยทำได้เยอะสุดเท่าไหร่
40 กว่าๆเนี่ยผมจำตัวเลขไม่ได้
40 แต่เป็นปีที่พีคจัดๆเลย
ใช่
ใช่ perfect มาก
ปีนั้นน่ะ นั่นคือซาร่าที่อยู่กับลิเวอร์พูลมานานแล้วนะ คือซาร่าที่อยู่มาหลายปีแล้วปรับตัวได้ดีมากๆแล้วอะ
แต่แบบสมมติอย่างถ้าอย่างที่รอยคีนวิเคราะห์ก็คือเขาเชื่อว่า โอเคเรื่องการปรับตัวเนี่ยก็ค่อยๆปรับตัวไปแต่ว่าเหมือนคุณภาพซิตี้มันเสริมไง
ใช่
เสริมให้ฮาแลนด์รอสอยอย่างเดียวอ่ะขอแค่คุณภาพของคุณอ่ะ ผมว่ามันก็มีมุมเล็กๆนะ
มีโอกาส
ด้วยความ ถ้าเกิดแล้วซิตี้เป็นทีมที่บุกใส่คู่แข่งด้วยถ้าได้จุดโทษเขาก็เป็นคนยิงอีก
ใช่ คือถ้าไม่มีเดอบรอยน์ไม่มีกันเซโลไม่มีกุนโดกันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่นี่คือมีครบเลยไง
แต่ key สำคัญก็คือเรื่องอาการบาดเจ็บนะเพราะว่าปีที่แล้วฮาแลนด์เนี่ย ยิงเยอะนะ
ครับ
คือตัวเลขเขาก็ยังยิงเยอะอยู่ปีที่แล้วแต่แค่ว่าเขาเจ็บ
ใช่
ไม่รู้ว่าถ้ามาเนี่ยเขาสามารถปลดเปลื้องตัวเองไม่เจ็บได้
อืม
ก็ผมว่ามีโอกาสยิงถึง30ลูกนะถ้าเดินถามผมนะ
ครับผม
แบบดูวิธีการเล่นของเขาโอกาสเกมนึงสร้างได้
ครับ
ทุกเกมต้องอย่าง2เกมที่เจอเนี่ยเจอลิเวอร์พูลก็มีโอกาส 2-3 ครั้งซึ่งแค่ไม่คม
อืม
วันนี้มีโอกาสเจอเวสต์แฮมอีก5ครั้ง
ทำได้2ลูก
คุณมีโอกาส 3-5 ครั้งต่อเกมอ่ะ อาจจะได้นัดละลูกอ่ะผมคิดว่าแบบนั้นอ่ะมันมีโอกาสเกิน30ลูกนะสำหรับผมอ่ะ
มีโอกาสมีโอกาส
ดูยาวๆแล้วกัน นัดหนึ่งมันก็บอกอะไรบางอย่างได้แต่ว่ามันก็คงไม่ได้บอกได้ถึงความสม่ำเสมอก็ต้องดูว่านัดต่อๆไปถ้าเกิดเจอทีมในระดับเดียวกันจริงๆ
ใช่ อ่า เออ
Big Six เหมือนกันหรือคู่แข่งที่อุดยับยับอะไรก็ว่าไปก็จะเป็นอีกแบบ
หรือ เออ ไปเจอคู่แข่งที่เขาพยายามหาทางจนได้วิธีหยุดก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่ ถูกต้องนะครับ
ครับผมติดตามดูแต่ว่าถือว่าเป็นการยกระดับคุณภาพแนวรุกของแมนซิตี้ขึ้นอีกขั้นหนึ่งแน่นอน
อืม
แน่นอน
อาจจะสังเกตว่าเขายอมเลือกที่จะเสียทั้งสเตอร์ลิง
อืม
เลือกที่จะเสียทั้ง
เชซุส
เชซุส
อืม
ออกไปเพื่อรองรับการมาถึงของฮาแลนด์
ถูกต้อง
นั่นหมายความว่าเป๊ปก็น่าจะไว้ใจศูนย์หน้าคนนี้ไม่น้อยเลยทีเดียว
ครับผม
นะครับนี่คือทั้งหมดของเจาะประเด็นวันนี้ครับฝากผู้สนับสนุนของเราอีกรอบหนึ่งนะครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับคอบอลคอช้างคอเดียวกัน K-Bank จากธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจครับแล้วก็ฝากเครื่องสำรองไฟเซอร์คอนครับเครื่องสำรองไฟ Unitech รุ่น Hyper Max Gaming UPS ป้องกันไฟดับไฟตกไฟเกินไฟกระชากได้แบบเต็มประสิทธิภาพนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านค้าอิเล็กทรอนิกส์ชั้นนำทั่วประเทศหรือว่าจะสั่งในช่องทางออนไลน์ก็ได้นะครับ Unitech The Power Backup to the Future ครับ
ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกับเจาะประเด็นได้ในวันพรุ่งนี้วันนี้เรา3คนแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ Unitech พลังงานสำรองสู่อนาคตแบรนด์คุณภาพจากเซอร์คอนทางเลือกอย่างชาญฉลาด